ผมพี่น้องครับนี่ก็อยู่ในพื้นที่แปลงนะครับ แล้วก็กับ อีพ่อเฮาแล้วก็ นะครับผู้เฮ็ดนะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องเรื่องยาเฮาก็ มีความนะครับฮู้พื้นฐานแล้วถ้าสนใจก็นะครับติดต่อตามเบอร์โทรที่ให้เลยได้เลยครับเด้อ
ครับผม
เอ้า
นี่นะครับนี่เป็นน้องผู้หญิงเป็นแฟนของไอ้หมอยานะครับของน้องอามนะครับ
ครับ อืม
เพิ่นจะเป็นผู้อาจจะรับสายแทนเวลาที่แฟนบ่อยู่นะครับแต่ว่าข้อมูลในการให้ยาก็คือแฟนก็ถ่ายทอดให้หมดแล้วนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับสามารถขายได้ตอบได้นะครับก็สามารถโทรหาน้องเพิ่นได้อีกเบอร์นะครับเพื่อไอ้น้องชายเพิ่นบ่สามารถรับได้เพิ่นก็มีธุรกิจของเพิ่นก็คือ
อืม
รับซื้อพริกซื้อหยังคือกันก็พอดีได้โอกาสเลยว่า
อืม
ยาเดี๋ยวลองข้อมูลของไอ้ แฟนเลยเนาะว่าสามารถตอบได้บ่
ครับ อ่า
ยาที่ไอ้น้องผู้ชายเพิ่นแนะนำมาเนี่ยมันสามารถใส่ได้กับ ไอ้พืชชนิดอื่นบ่เป็นพวกพริกพวกกะหล่ำพวกอิหยังต่างๆนะ
แม่นค่ะ จะเป็นยาที่ใช้ได้คือกันกับ อ่า พวกพืช อ่า อื่นอื่น แต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งกลุ่มยาตามที่เพิ่นบอกคือกันว่า อ่า ในช่วงเนี้ยเราจะเอายาพวกกลุ่มร้อนไปใช้นำ อ่า พืชของประเภทเนี้ยจั่งซี้จะได้บ่
ครับ
ถ้าลูกค้าคนใดเพิ่นสงสัย อ่า อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม อยากให้ทางหนูหรือทางแฟนหนูเนี่ยจัดยาให้ อยากได้ความรู้หรือคำแนะนำก็สามารถโทรมาหาหนูได้เลยอ่าตามเบอร์ที่เพิ่นแจ้งแม่นจ้ะ
ครับเลือกเอาเลยนะครับเอ็กซ์ทีได้อยากคุยกับแฟนหรืออยากคุยครับ <laughs> ครับพี่นะครับ
ครับผม
สามารถโทรมาได้นะครับอ่าขอขอเบอร์โทรน้องคนนะครับ
แม่นค่ะ ค่ะ เบอร์หนูก็จะเป็น ศูนย์เก้าศูนย์ แปดเก้าหนึ่ง หกสามสี่สอง เด้อค่ะ
ครับผม
อ่า
โอเคแล้วครับเนาะชัดเจนทวนอีกนะครับ
นี่นะครับ
ผมอยากเพิ่นจำเบอร์บ่ได้
อ่า ศูนย์เก้าศูนย์ แปดเก้าหนึ่ง หกสามสี่สอง ค่ะ จะ อ่า อ้อยรับสายเด้อค่ะ
ครับ
ครับโอเคครับ
จ้า
ขอบคุณครับเก่งครับบรรยายเข้ามาได้นะครับพอ
ค่ะ
อ่า
ถ้าให้ความรู้นะครับ
เอา
หน่วยเบื้องหน่วยเบื้องอื่นนะครับ
พ่อครับ อ่า ก่อนอื่นนี่ก่อนเขาจะปลูกนี่เขามีการเตรียมดินเตรียมแปลงจังไดก่อนครับ
ก่อนปลูกก็
เขาใส่ยาตัวไหนพอร่องพื้นหรือเห็ดจังได
รองพื้นก็ ก็ฟูราดาน
พุระดาน
ครับ
กับหยังอีกพอ
ก็เอจูฟูดานแล้วก็ปุ๋ยน้ำขี้ไก่
อืม
ขี้ไก่แกบเฮานี่ล่ะ
พุระดานมันแก่ยังครับหมอยา
เออ
ถ้าฟูราดานเนี่ยจะแก้พวกไอ้ เกี่ยวกับไอ้ พวกมดพวกแมลง อ่า ก็คือ
อืม
เอิ้นง่ายว่ากำจัด
กำจัดครับเป็นเป็นยาพื้นฐานที่กำจัดที่จะร่องพื้นไว้เฮ็ดให้หน่วยฟักทองเฮาสะอาดนะครับ
อ่าแม่นกำจัดพวกนี้ แม่น แม่นจ้ะ
ก็คือบ่มีพวกไอ้หนอนเลี้ยหรือว่าไอ้
แม่น
ครับแผล
เน่านะครับ แผลนะครับเนี่ยหลายคนที่
แม่นจ้ะ
เจอปัญหาตัวนี้นะครับ ก็คือบ่ใส่ยาตัวนี้นะครับ ก็คือลองได้มันซอยได้ฮอดพวกไอ้แมงเต่าทองตอนที่มันได้กินต้นน้อยแม่นบ่
ครับผมซอยได้ครับ
แม่นค่ะ
นะครับมันจะ
พวกไอ้แมงเขาเอิ้นว่า ถ้าภาษาบ้านเราก็พวกแมงจีซอน แมงอิหยังที่มันจะไปกัดต้นอ่อนเราอะนะค่ะ อ่า ก็คือเอาง่ายง่ายคือฆ่าให้มัน
อ๋อคือตอน สาเหตุนะครับ เห็นบ่ครับที่หลายคนว่าปลูกแล้วต้นน้อยเป็นหยังคือตายนะครับ คือเหี่ยวตายก็คือมีแมงจีซ้อนมันไปเจาะ
อืม แม่นเจาะในพืชแม่นข้างใต้
ทั้งไตนะครับมันเฮ็ดให้หากขาดต้นขาดแล้วก็เหี่ยวตายนะครับ ครับนี่คือข้อมูลแบบเต็มที่นะครับ ไอ้ระยะข้องแล้วพอ เขาเฮ็ดจังไดเอาการจัดการมันคือหน่วยใหญ่ดีแท้แล้วก็ดกพร้อมจังซี่นะ
มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเก็บ
ครับ
แกะความรู้นะครับ ฟังจบคลิปนี้นะครับใส่ยาเป็นปลูกได้ผลผลิตนะครับ
ครับผม
อ่าอยากพอบักอื้อฟักทองราคาดีบ่สิมลูกสวนนะครับเสี่ยตะวันไปหาหอดหมองเด้อครับเด้อ
ครับผม
อ่า
เขาปลูกห่างจักเมตรพอ
เอา
ระยะห่าง เนี่ยผมเฮ็ดปลูกคู
ครับ
บานแปลง
ทางเดิน
ทางเดิน
สองเมตรพอพอ
เขาเขาเดี๋ยว มัน จะได้ล่ะจะวางได้เหรอระยะจากแปลงโน่นมาแปลงนี่ ประมาณหกสิบเจ็ดเมตร
หกถึงเจ็ดเมตรนะครับความห่างนะครับแต่ว่าตัวทางเดินประมาณ
ครับ ความห่าง เมตร
ไอ้เมตรแปดสิบถึงสองเมตร
ครับ
เพื่อเป็นการเขาจัดการง่ายนะครับผม
ครับ
อืม
ครับเป็นหยังคือไว้หกถึงเจ็ดเมตรนะครับเอาให้ชัดเจนเบิ่งเป็นหยังสวนคือบ่ค่อย
ก็เพื่อ
เอฟ ซี คือบ่ค่อยเชื่อเลยครับ
เออ
ให้มาเห็นเบิ่งว่ามันซำใดเนาะครับเนาะ
ก็เพื่อเขาแต่งเครือจัดเครือออกไปหากันนะ
ครับ แต่งลูกนำบ่พอพอแต่งลูกบ่ลูกมันจังใหญ่ไหม
เออกะกะแต่งน้ำแต่งอยู่
แต่งนี่คือเฮ็ดจังไดครับเขาเลือกลูกที่มันงามไว้แม่นบ่
ครับแมน
เลือกลูกบ่งามไว้ไอ้เลือกลูกงามไว้ตัดลูกบ่งามทิ่ม
ก็ สม เออสมมติว่า เขาเขาปลูกลง ต้นนี้ ถ้า มันมีมีอาหารสมบูรณ์จ้ะ
ครับ
บาดมันก็จะแตก แตกเครือแตกยังออกทีหน้าเขาแกมันจะมี สองถึงสามเครือ
มีสองถึงสามเครือพอสิตัดออกเลยเป็นบ่ตัวแรกตัดแขนงออกเป็นบ่
ไป ครับ ครับผมผมผมใช้คะแนนนี่ออกซะก่อนนะตอนแรกปั่นจงไว้เครือเครือจะเงามันจะถึงสองถึงสามเครือเพื่อ
ครับ
เพื่อเขาสิเรียกก็หน่วยมัน
ครับ
ทีหลัง
อืม
บาดบาดพอมาสมดอกไปแล้วสมหน่วยหนึ่งหน่วยสองแล้วท่านสิเรียกสมเอานะ
ครับ
ป่านเขาสมไปแล้วเขาก็เบิ่งว่า หน่วยใดเป็นจะสมบูรณ์บ่สมบูรณ์
ครับ
รูปทรงบ่งามเขาก็ตัดทิ้งไปเลยตัวนั้น
ตัดทิ้งไปเลย
แต่ว่าเครือปล่อยไว้คือเก่า
ครับ คือให้เป็นซอยเลี้ยงลูกเป็นบ่
ให้มันซอยเลี้ยงลูก
ครับ คือการตัดเครือเนาะครับเนาะหลายสวนก็ว่าตัดจนแปลนถ่ายรูปมาให้ผมเบิ่งมันบ่แม่นนะครับ
คือ ครับ ครับบ่แม่นครับ
คือเฮาตัดไว้เพื่อบ่ให้มันหลายเกินไปแต่ว่าให้เหลือไว้พอได้ซอยปรุงอาหารนะครับใบของพืชนี่มันจะซอยปรุงปรุงอาหารนะครับเพื่อส่งเขาลูกนะครับผม
ครับ ครับ ครับคือช่วงนี้มันอากาศมันร้อนจ้ะบาดนี้ปล่อยเครือว่างเปล่าบางคนว่าเอ้าเครือนี่คือบ่มีหน่วย
ครับ
เพราะว่าอาศัยใบใบใบมันเป็นร่มเงาแล้วก็ใบมันนั่นจะรับ รับอาหารคือเขาฉีดยาไปเขาก็ถือใบถือหยังมัน
ครับ
มันจะได้กินกินยากินหยังทางใบไป สิไปซอยเลี้ยงหน่วยมัน
อืมโอเคครับ
บาก็ซอย
พ่อละ ตอนพ่อจะปลูกที่แรกนี่พ่อใส่ปุ๋ยอีหยังแล้วก็ใส่ขี้ไก่หลายปานใด พื้นที่สามกระป๋องนี่พ่อใส่ขี้ไก่เบิดหลายปานใด
ผมขี้ไก่ขี้ไก่ผมจะใส่ใส่อยู่สองรอบ
สองรอบสองรอบรวมแล้วจนฮอดเก็บนี่เฮาเบิดเบิดหลายปานใด
ใส่สองเทื่อ สามกระป๋องนี่ ขี้ไก่ก็สิว่ารถสิบล้อหนึ่งนี่ล่ะ
สิบหล่อหนึ่งนะครับเบิ่งนะครับ
ครับ
นี่คือ เอฟ ซี ผมที่ไปเฮ็ดแล้วว่าอือคือหน่วยบ่ใหญ่นะครับผมแต่ขี้ไก่เฮากล้าใส่คือเพิ่นบ่ครับ
คือ ผมใส่ที่แรกผมสิว่าปุ๋ยกับขี้ไก่รองพื้นบางๆไว้ก่อนคือเราใส่หลายบ่ได้
<laughs> ครับ อืม ครับเพื่อหยังพอเป็นหยังคือใส่หลายบ่ได้
เพราะว่า ว่าดินเฮาสิเข้ม
ดินจะเข้มเกิน
ย่านเบี้ยเบี้ยมันยังอนุบาลอยู่เบี้ยมันรับ
เบี้ยน้อย อ๋อ
ปุ๋ยบ่ได้มันสิเข้ม
ครับ คือรอบสองนี่มันได้จักมือเฮาใส่อีกหนักๆ
รอบสองนี่ ก็สิมัน มันแตกกุ้งขึ้นมาแล้วมันกำลังจะเริ่มสิเริ่มเครือแล้ว
ก็ประมาณ
ประมาณสิเริ่ม
ยี่สิบถึงยี่สิบห้ามื้อนะครับ
ครับครับ บาดผมจะเอารถไถ
ครับ
มากรีดร่องคางนี่อีก
ครับผม
บาดผมก็สิเทฝุ่นขี้ไก่เฮาละลงอีก
ครับเพราะ
กับปุ๋ย
ปุ๋ยหยังครับบัดนี้เอาสูตรสูตรปุ๋ยเบิ่ง
สูตรเสมอ ครับผมผมใช้สูตรเสมอตลอดนะช่วงนั้น
อืมคือเสมอนี่คือสิบห้า สิบห้าแม่นบ่ครับ
ครับ
ครับ
สิบหาสิบหาก็ได้สิบหกก็ได้
หกสิบหกก็ได้
ครับ มันมันมันสิใส่คู่กันกับขี้ไก่ไปเลยว่ากัน ไถดินกับบ่กบ
ครับ
ครับกบกบไปเลย ผมสิบ่ค่อยใส่ข้างบนข้างบนนี้เพราะว่ามัน เวลามันถือแดดถือลมมันจะแห้ง
มันจะแห้งคือขี้ไก่
มันจะอมความชื้นบ่ได้
ความชื้นบ่ได้ขี้ไก่เฮาใส่ไว้ก็มีประโยชน์หยัง
ครับผม
ครับผม เบิ่งนะครับเก็บมาบ่สุดคลองนะครับเต็มรถนะครับผมนี่คือความดกของลูกฟักทองนะครับ ที่ลงทุนที่ตามอันนี้เพิ่นนะครับผม ลาหลังจาก ไอ้นี่ตัวนี้สิเป็นหลายคำถามที่มักถามนะครับหมอยาครับก่อน ก่อนผสมดอกนี่เฮาฉีดยากันหยังไว้เนี่ยครับผม
จะเป็นพวกไอ้ยากันแมลง
ครับ
อ่า ยาฆ่าหนอนจั่งซี้นะค่ะ คือกันแมลงไล่แมลงบ่ให้มันมาตอมดอก
ครับ
ถ้ามันตอมดอกปึ๊บ บางเทื่อน่ะมันอาจจะมีผลในการที่ อ่า เราสมดอกติด สมดอกติดแล้ว อ่า การไอ้ออกหน่วยจั่งซี้นะค่ะ การออกหน่วยมันสิเฮ็ดให้แบบว่า อาจจะ เอิ้นหน่วย อ่า
มีปัญหาที่การ
พิการอ่ามีมีปัญหาจั่งซี้นะค่ะใช่แม่น
ลุดลวงได้ ครับ มันจะลุดลวงที่หลังนะครับถ้าเฮาบ่ฉีดยาบางคนก็ว่าเป็นหยังฟักทองได้ สี่ห้า โลแล้วคือหลุดก็คือว่าเฮาบ่ได้ฉีดยาป้องกันแม่นบ่หนอนมันเจาะมันไข่แล้วช่วงมันได้
แม่นค่ะมันจะ
สี่ห้า โลพอดีหนอนมันแตกโตออกมาเป็นไข่เป็นแมลงเป็นหยังมันก็เลยมีผลกระทบภายในของฟักทองมันเลยสลัดแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นค่ะ
ครับผมนี่นะครับหลังจากเฮา ไอ้ผสมดอกแล้วจักมือพอพอจังเริ่มใส่ปุ๋ยอีกหรือว่ามันสามารถดูแลได้ตลอดในช่วงที่ผสม
ก็ ดู ครับก็ดูได้อะไรตลอด
ครับ
แต่ว่าเขาก็เบิ่งระยะของมันนำว่าเออ กันใบมันสิหยุดเขียวแล้วเขาก็เติมปุ๋ยเติมไปเรื่อยแต่ว่าเขาจะใส่หลายเกินไปนะ
ครับ ครับ
ถ้าว่าใส่หลายมันก็มีประโยชน์เขาก็เติม คนก็ง่ายๆว่าอาทิตย์ละเทื่อแต่ว่า
ครับ
คือพื้นที่สามไร่นี่ สิใส่เทื่อรอบสิว่าอยู่ประมาณสามศอก
ครับผมก็คือเขาเติมไว้ตลอดนี่
พื้นที่อันไอ้ที่ผู้ปลูกสามปองนี่นะ
ครับผม
สามปองนี่ใส่ใส่
ครับ
รอบรอบรอบละสามศอกมันก็ถือ ถือปองละสอบซะ
ครับผม
เออ
ก็คือเขาเติมไว้ตลอดในเพื่อหยังครับ
ก็คือ อ่า ที่เหตุผลที่เราเติม เติมไว้ตลอดนะคะ ก็จะเป็นการบำรุงต่อเนื่อง สมมุติว่าถ้าเราขาดระยะช่วงใดช่วงหนึ่งไปจั่งซี้
เออ
แล้วเราจะมาเติมเร่งเอาอีกเทื่อหนึ่งอะ มันจะบ่ได้ แม่น คือจั่ง อั่น เราจั่งซี้นะค่ะแม่นให้มันต่อช่วงไปเรื่อย
คือให้มันต่อช่วงไว้เรื่อยนะแก
อย่าให้ขาดช่วง
ครับ
ครับ
อ่าถ้าขาดช่วงบัดทีนี้ซะ
ครับ
เออ
บักอึ กำลังเป็นหน่วยน้อยส่ำนี้ ถ้าเราบ่เติมช่วงตลอดมันจะมีเบี้ยว
เพราะว่า
มีหยังนั่นโน่นนี่ที่มันเกิดขึ้นที่แบบว่าจั่งซี้นะค่ะ
เอ่อ หรือมันเป็นมันพืช
ครับ
แม่นมันจะบ่เต็มหน่วย
เร็ว
แม่น เติมเรื่อยเรื่อยบำรุงเรื่อยเรื่อย
มันพืชเร็วพืชระยะสั้น
ครับ
แม่นค่ะ
แล้วเขาเริ่มขยายลูกซ้ำใดครับบัดนี้ตอนฟักทองเฮาน้ำหนักซ้ำใดหรือหลังจากผสมซ้ำใดครับ
ถ้าผสม ไอ้ ถ้าผสมติดแล้วก็เริ่มแรกก็จะเป็นการใส่สูตรเสมอ สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบหก ก็ได้จั่งซี้นะค่ะ
ครับ
ปานผ่านไปอีก ไอ้ ประมาณช่วงหนึ่ง มันกำลังหน่วยใหญ่แต่แต่
ครับประมาณสี่ถึงห้าโลเนาะ
อ่า แม่นค่ะ ตอนนั้นน่ะเราจั่งเริ่มขยับ
ครับ
เป็น อ่า สูตรตัวท้าย ท้ายหนักหนักแหน่หรืออาทิเช่น
ครับ
สิบ